เซลมันพาชมสวัสดีครับ เซลมันก็อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุเอกชัย วันนี้ครับเซลมันมาพาลูกค้ารีวิวรถ Cab โฟร์ เอส Auto อีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับ cab4 ของเราเป็นที่นิยมจริงๆ แต่งแบบไหน มีหลากหลายสไตล์ในการแต่งสำหรับลูกค้ากันเลยทีเดียว เซลมันก็มาพามารีวิว แล้วก็มาเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่กำลังจะแต่ง ซึ่งเป็นรถของเรานั่นเองที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ลูกค้าอาจจะชอบแบบไหนหรือว่าไม่ชอบแบบไหนแต่งแบบนี้ทำแบบนี้เราจัดให้ครับ ส่วนคันที่อยู่ตรงหน้าของเราครับ Cab โฟร์ เอส Auto นะครับผมเซลมันก็จะมาพารีวิวรอบคันกันว่า คันนี้นะครับลูกค้าของเราแต่งอะไรบ้าง แต่งแบบไหนบ้าง แต่ที่เห็นเลยนะครับ ชุดแต่งก็ค่อนข้าง เต็มคันเลยทีเดียวครับลูกค้า เราไปชมกันก่อนเลย ด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าเราแต่งเป็นชุดแต่งรอบคันครับของเจ้า S Sporty นะครับ กระจังหน้าของเราใส่แบบ Kevlar มาแล้ว เนี่ยครับ กระจังหน้าของเรา ใส่แบบ Kevlar ของค่าย S Sporty พร้อมกับเส้นตัดสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตด้านหน้าเนาะ สเกิร์ตเป็นสีดำตัดเส้นแดงครับ ตัว S ของเราก็จะเป็นไฟปกติครับ เป็นไฟฮอนเดเยนนั่นเองแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบแนวนอนนะครับ แต่ไฟตัดหมอกยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวมาดูมุมมองด้านหน้าครับ อย่าเพิ่งเบื่อกับตัว cab4 ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ขายดีจริงๆครับ และก็เป็นที่นิยม แต่ลูกค้าจะแต่งไม่ซ้ำกันนะครับ เซลมันก็พาลูกค้ามารีวิว เผื่อลูกค้าจะได้เป็นแนวทางในการแต่งเอาสิ่งนี้ไม่เอาสิ่งนี้เลือกแบบไหนได้ครับ เซลมันจัดให้ครับผม ไปชมด้านข้างตัวรถกันเลยครับมาดูด้านข้างของเราเลยครับ คันนี้ครับลูกค้าของเราเลือกแม็กเป็นใบพัดครับ ก้านสีดำครับ ปัดเงาด้วยขอบสีเงินครับ ดุมล้อน็อตพร้อมกับครอบเบรกครับ เป็นสีแดง ขนาดยางของเรานะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมา สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ สิบแปด ครับ ก็คือ อาร์ สิบแปด นั่นเอง แต่งมาพร้อมแม็กตัวนี้ ลูกค้าไม่ได้โหลดนะครับ ลูกค้าบอก ลูกค้าของเราบอกว่าชอบทรงนี้เลยใส่แม็กอย่างเดียวน้องไม่ต้องโหลดให้พี่พี่ชอบแบบนี้ เดี๋ยวดูมุมมองด้านข้างครับ ไม่ได้โหลดจะเป็นยังไง แต่ก็จะมีสเกิร์ตให้รอบคันอยู่แล้วของเจ้าค่าย S Sporty นะครับ ตัดด้วยเส้นขอบแดงด้านข้างครับ ดูครอบครับผมครอบก็จะเป็น Kevlar นะครับ ชุดแต่งคือเต็มคันจริงๆครับถือว่ารอบคันเลย ครอบกระจกมองข้างเป็น Kevlar ครับ มือเปิดก็เป็นสีดำเนาะครับสำหรับตัว S ของเรา ตรงเสาเราก็จะติด Kevlar ให้ครับลูกค้า ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วครับ ฟิล์มของเรานะครับเป็นเซรามิกครับผม นี่ฟิล์มของเราเป็นเซรามิก ขนาดความเข้มหกสิบนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ท้ายหัวเก๋งก็จะมีสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์เป็นสีดำมันเงาครอบไฟเบรกดวงที่สามของเราอยู่ครับ ชุดแต่งที่เซลมันรีวิวและก็ถ่ายให้ลูกค้าชมนะครับเป็นของค่าย S Sporty ของย้ำอีกทีนะครับเซลมันขอย้ำอีกทีมาในชุดแต่งครบเลยนะครับ แต่ยังไงลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้นะครับอยากได้ชิ้นไหนโดยเฉพาะเจาะจงเลือกได้ครับ ด้านท้ายของเราครับเนี่ยครับสเกิร์ตจะรอบคัน ครับสเกิร์ตของเราก็จะรอบคันครับเป็นสีดำเนาะสีดำแล้วก็สีเงิน สีของตัวรถเราก็ติดอาแล้วก็ตัดเส้นแดงครับ มือเปิดของเราเป็นสีดำครับสำหรับตัว S ครับไม่ว่าตัว S Auto หรือ S ธรรมดามือเปิดของเราก็จะเป็นสีดำมือเปิดข้างมือเปิดท้ายครับผมลูกค้า ตัวนี้ก็ติด กล้องนะครับ Android เก้า นิ้วเพิ่มนะครับนี่ก็คือเป็นกล้องมองหลังครับ กล้องมองหลังก็ระดับ เอช ดี แล้วครับ ตัวนี้ครับแจ้งอีกทีนะครับ Cab โฟร์ เอส Auto เดี๋ยวดูมุมนี้ครับสวยขนาดไหน ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ลูกค้า ลูกค้าของเราบอกไม่ต้องโหลดใส่ยาง แก้มหนาๆแล้วก็ปล่อยเลยขับนิ่มดีลูกค้าบอก เซลมันก็จัดให้ครับ มุมมองด้านนี้ครับสี่สิบห้าองศา แสดงว่าลูกค้าเราไม่ได้สายมุดครับคันนี้ คันนี้เซลมันก็พามาชมรอบคันเนาะจะไม่ได้เข้าไปภายในตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปมองมุมด้านหน้าอีกทีครับ ว่าสวยขนาดไหน แต่งแบบไหนแจ้งได้ครับเลือกแต่งแบบไหน ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อเซลมันแล้วกันครับกับตัวรีวิว cab4 ครับ นี่ก็คือมุมด้านหน้าของเราครับ ลูกค้าเห็นรถคันด้านหลังไหมครับ ตัวนั้นก็กำลังรอแต่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้เดี๋ยวอาจจะได้รีวิวคันข้างหลังครับเป็นรุ่นเดียวกันครับแต่แต่งไม่เหมือนกันครับ ลูกค้าก็เป็นแนวทางได้เนาะ ตัวนั้น จะแต่งลักษณะ ใส่แม็กของตัว แอล ดี เอ เนาะครับแล้วก็เปลี่ยน พวกมือเปิดนะครับ เป็นแบบโครเมียม เดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวเซลแมนพาไปรีวิวนะครับ ส่วนตัวนี้แต่งเรียบร้อยแล้วสวยทีเดียว แต่งแบบไหนก็สวย ตามสไตล์ของลูกค้าเราเลยนะครับ คลิปนี้เซลแมนก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าและ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เซลแมนก็จะมีรถดีๆคลิปดีๆและก็แนวทางการแต่งรถ ดีๆให้ลูกค้า ได้รับชมกันครับคลิปนี้เซลแมนขอตัวไปก่อนนะครับเซลแมนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ